สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำขนมปังโลฟหรือขนมปังหัวกะโหลกกันนะคะ ซึ่งก็จะมีส่วนผสมและวิธีการดังนี้นะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมีการชั่งหรือตวงส่วนผสมตามสูตรก่อนนะคะ ซึ่งในการชั่งหรือตวงส่วนผสมเนี่ยเราก็ดูตามสูตรว่าถ้าอันไหนมีหน่วยเป็นกรัม เราก็จะใช้การชั่ง แต่ถ้าอันไหนมีหน่วยเป็นช้อนชาหรือช้อนโต๊ะเราก็จะใช้การตวงนะคะสำหรับเครื่องชั่งที่เราใช้วันนี้จะเป็นเครื่องชั่งแบบแมนนวลนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ โดยก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะต้องดูว่าเครื่องชั่งตัวนี้มีขนาดสูงสุดในการชั่งอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ จากนั้นเราก็จะมาดูขีดย่อยๆนะคะ ว่าแต่ละขีดเนี่ยมีน้ำหนักเท่าไหร่ เพื่อเวลาที่เราชั่งส่วนผสมแต่ละอย่างเนี่ยจะได้ไม่ผิดพลาดค่ะ จากนั้นในการชั่งนะคะ เราก็จะวางภาชนะที่เราต้องการจะใส่วัตถุดิบเนี่ยลงไปนะคะ โดยภาชนะที่ใช้เนี่ยควรจะเป็นภาชนะที่มีน้ำหนักเบานะคะ เราไม่ควรที่จะใช้เป็นชามที่เป็นสแตนเลส เพราะว่าน้ำหนักมันค่อนข้างมากนะคะ จะทำให้มีข้อจำกัดในการชั่งส่วนผสมได้ในปริมาณที่อาจจะไม่ถึงตามสูตรค่ะ พอเราวางภาชนะลงไปแล้วนะคะ เข็มมันก็จะตีไปตามน้ำหนักของภาชนะนะคะ จากนั้นด้านหลังก็จะมีปุ่มสีขาวๆไว้สำหรับให้เราแทนน้ำหนักนะคะ โดยการหมุนปุ่มนี้เพื่อให้เข็มน้ำหนักเนี่ยกลับมาอยู่ที่ศูนย์ ซึ่งเมื่อเข็มมาอยู่ที่ศูนย์แล้วเราก็สามารถที่จะตักส่วนผสมที่เราต้องการจะชั่งใส่ลงไปได้ตามน้ำหนักตามสูตรเลยนะคะ สำหรับวัตถุดิบในวันนี้ก็จะมีแป้งขนมปังนะคะ โดยเราสามารถเลือกใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องสังเกตที่ถุงเขียนว่าแป้งขนมปังค่ะ เราก็จะมียีสต์นะคะ ซึ่งก็จะเป็นยีสต์แห้งนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ โดยในการทำขนมปังยีสต์ก็จะเป็นส่วนผสมที่สำคัญนะคะ ที่จะทำให้ขนมปังของเราขึ้นฟูนะคะ แล้วก็จะมีน้ำเปล่านะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ก็มีน้ำตาลทรายขาว เกลือ เนยขาว เนยขาวก็จะเป็นเนยที่ทำมาจากน้ำมันพืชนะคะ ที่บรรจุภัณฑ์ก็จะเขียนว่า shortening ค่ะ แล้วก็จะมีกลิ่นนมเนยครีมนะคะ ซึ่งกลิ่นนี้เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ สำหรับวิธีการทำนะคะ เราก็จะทำการร่อนแป้งขนมปัง หนึ่งถึงสอง ครั้งก่อนนะคะ ซึ่งการร่อนแป้งก็จะช่วยให้เม็ดแป้งกระจายตัวออกจากกัน แล้วก็สามารถที่จะผสมเข้ากับส่วนผสมต่างๆได้ดีขึ้นนะคะ จะทำให้เนื้อขนมของเราออกมาเนียนดีค่ะ เมื่อเราร่อนแป้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะผสมยีสต์ลงไปในแป้งนะคะ แล้วก็จะคนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็จะมาผสมเกลือกับน้ำตาลทรายลงในน้ำนะคะ แล้วก็คนให้ละลายก่อนที่จะผสมลงไปในแป้งนะคะ เมื่อเกลือกับน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ กลิ่นลงไปนะคะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเทส่วนผสมของเหลวลงไปในแป้งนะคะ โดยเราจะทำบ่อตรงกลางให้ก่อนนะคะ แล้วก็เทของเหลวลงไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆผสมให้แป้งกับของเหลวเนี่ยเข้ากันนะคะ เราก็จะค่อยๆผสมแป้งกับของเหลวให้เข้ากันนะคะ ผสมแล้วก็เทของเหลวไปเรื่อยๆจนหมดค่ะ จากนั้นเราก็จะนวดให้แป้งกับส่วนผสมของเหลวเข้ากันดีนะคะ โดยจะสังเกตว่าจะไม่เหลือส่วนที่เป็นผงแป้งขาวนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เนยขาวลงไปนะคะ แล้วก็นวดให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ โดยจะต้องให้แป้งเนี่ย เอ่อเรียบเนียนแล้วก็ไม่ติดมือนะคะ สามารถที่จะปั้นเป็นก้อนโดได้ค่ะ ในการนวดโดด้วยมือนะคะ เราจะต้องออกแรงในการนวดให้สม่ำเสมอนะคะ ซึ่งมีข้อสังเกตว่าส่วนใหญ่แล้วคนที่มือร้อนหรือว่ามือชื้นเหงื่อง่ายเนี่ย จะใช้เวลาในการนวดโดนานกว่าคนที่มือเย็นหรือคนที่มือไม่ค่อยมีเหงื่อนะคะ และในการนวดเราก็ไม่ควรที่จะโรยแป้งลงไปช่วยนะคะ เพราะว่าจะทำให้เนื้อขนมปังของเราแห้งและแข็งกระด้างได้ค่ะ เมื่อนวดจนได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะคลึงแป้งเป็นก้อนกลมนะคะ โดยมีผิวด้านนอกที่เรียบเนียนและตึงค่ะ เพื่อช่วยเก็บก๊าซที่เกิดจากการทำงานของยีสต์ นำก้อนโดใส่ชามผสมที่ทาด้วยเนยขาวบางๆ แล้วนำเข้าตู้หมักโดประมาณหนึ่งชั่วโมงเพื่อให้ยีสต์ทำงาน ถ้าไม่มีตู้หมักโดเราก็พักไว้ที่อุณหภูมิห้องได้ค่ะ เมื่อครบเวลาโดก็จะขยายขนาดขึ้นสองเท่านะคะ เอาออกมาจากตู้โด แล้วต่อยไล่ลมออก คลึงกลมและพักโดอีก ยี่สิบ นาทีค่ะ จากนั้นนำโดมารีดด้วยไม้คลึงแป้งให้มีความกว้างเท่ากับพิมพ์ จากนั้นเราก็จะทำการม้วนแป้ง ซึ่งจะต้องม้วนแน่นๆ และปิดตะเข็บให้มิด เพื่อป้องกันการอ้าของแป้งและป้องกันการเกิดโพรงในขนมปัง การม้วนในลักษณะนี้เราเรียกว่าการม้วนแบบหมอน จากนั้นเราจะวางแป้งลงในพิมพ์โลฟที่ทาด้วยเนยขาวบางๆด้านใน โดยจะต้องวางให้ตะเข็บสุดท้าย อยู่ที่ก้นพิมพ์ และวางชิดขอบพิมพ์ด้านใดด้านหนึ่ง เพื่อให้การขยายตัวของโดเกิดอย่างสม่ำเสมอ และเมื่ออบออกมาแล้วขนมจะได้มีรูปร่างสวยงาม จากนั้นนำเข้าตู้พักโดอีก สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที หรือจนโดขึ้นอีกเท่าตัว นำเข้าอบในตู้อบที่เปิดอุณหภูมิทิ้งไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีหรือจนกว่าจะสุก เมื่อขนมสุกแล้วเราจะใช้สเปตูล่าแซะขอบเบาๆ แล้วนำขนมออกจากพิมพ์ พักไว้บนตะแกรงให้เย็นตัวลง จากนั้นจึงค่อยสไลด์ตัดขนมออกเป็นแผ่นๆ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ขนมปังที่มีความนุ่มหอมน่ารับประทาน